เกิดเป็นเชื้อชาติแห้งอย่าเหม็นสาบกุยกัน เกิดเป็นคนอีสานเฮาให้ฮักแพงกันไว้ อย่าสุไลลืมถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่า อย่าสิลืมรากเหง้าเดิมเค้าเก่าหลัง กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วน ช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง มื้อนี้วันที่ 19 กรกฎาคม 2566 กับสภาพอากาศมีฝนตกในภาคอีสาน เป็นห้วงฤดูเฮ็ดไร่เฮ็ดนาของพี่น้องเกษตรกร ชาวไร่ชาวนา ช่วงนี้หมอลำใจเกินร้อยปิดฤดูกาลและยังบ่มีคิวงานของแอนอรดีและบอยศิริชัย สิมีการทัวร์คอนเสิร์ตอีกรอบหนึ่งในวันที่ 21 กรกฎาคม 2566 เป็นการออนทัวร์ของอรดีแบนด์ที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีวันที่ 21 แต่ช่วงนี้ซ้อแอนอรดีอาศัยช่วงหมอลำพักฤดูกาลช่วงว่างๆ ไปเยี่ยมเยียนโรงเรียนเก่าที่ซ้อแอนอรดีเคยเรียนอยู่ โรงเรียนศรีกนวลวิทยาคม ในโอกาสนี้ซ้อแอนอรดีก็ถือว่าไปโปรโมทงานผ้าป่าของโรงเรียนที่สิจัดขึ้นวันที่ 21 ตุลาคม 2566 งานนี้ก็สิมีการจัดผ้าป่า มีโต๊ะจีนที่ให้ศิษย์เก่าไปซื้อโต๊ะเพื่อหาเงินเข้าการกุศลให้โรงเรียนศรีกนวล งานนี้ซ้อแอนอรดีเดินทางไปกับบอยศิริชัย บ่ว่าผู้บริหารครูบาอาจารย์ที่อยู่ในโรงเรียนก็ต่างก็ตื่นเต้นให้การต้อนรับกันอย่างอบอุ่น เป็นการไปเยี่ยมโรงเรียนศรีกนวลที่ซ้อแอนเคยเรียนอยู่ และเป็นการโปรโมทงานการกุศล งานผ้าป่า ถึงแม้สิประสบความสำเร็จ มีเอฟซีหลาย มีคนว่าจับต้องหยังก็เป็นเงินเป็นทอง บ่ว่าไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิด หรือคิวงานยาวเหยียดของซ้อแอนอรดี ตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมา และคิวงานของหมอลำใจเกินร้อยที่รองรับไว้ในฤดูกาลหน้า บางงานก็จองไว้ถึงปี 67 68 ก็มี งานนี้ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ความกตัญญูของแอนอรดีอีกงานหนึ่งที่ไปเยี่ยมเยียนโรงเรียนเก่าที่เคยให้การศึกษา ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่น่าเอาเยี่ยงอย่าง นอกจากมีคิวงานส่วนตัวหาเงินหาทองสร้างเนื้อสร้างตัว ก็ยังคิดถึงครูบาอาจารย์โรงเรียนเก่าที่มีพระคุณ เพราะเหตุนี้ละเฮ็ดให้ซ้อแอนอรดีประสบความสำเร็จในด้านงานบันเทิง ขอชื่นชมซ้อแอนอรดี ขอให้รักษาความดีแบบนี้ไปตลอด ไผมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ